เอาใหม่ เอ่อผมคำนวณผิดพลาด อืมผิดพลาดตรงไหน ผิดพลาดตรงที่ไม่มีสมาธิ แล้วก็มัวแต่หมก หมกมุ่นกับไอ้ เครื่องสแกนมากไป สำหรับคันใน บี ที ห้าสิบ ที่ว่า วิ่งได้แค่เกียร์สามมาที่มาจากสงขลานะครับยังไม่เสร็จ แต่อาทิตย์แต่เสร็จแน่วันนี้เสร็จแน่ เลยนึกขึ้นได้ก็เลยมานั่ง มานั่งคิด เริ่มนับหนึ่งใหม่ ว่ามันเป็นเพราะอะไร เริ่มแรกที่มาคือ มีไฟโชว์ อ่ามีไฟโชว์ แล้วก็รถคันนี้คือ ก็ผ่านมาสองศูนย์แล้ว ที่ที่จับใจความได้นะ มีไฟโชว์แล้วก็อาการเกียร์ เกียร์ไม่กระตุกคือคือผมมานึกยึดย้อนหลังเกียร์ไม่กระตุกเกียร์หนึ่งสองสามเปลี่ยนนิ่มแต่พอสี่ไม่มีวืดหาย แล้วก็ไฟลูกเฟืองโชว์โชว์ปุ๊บก็เอาตัวเครื่องสแกนเช็คโค้ดก็ได้ความว่า เอ่อขึ้นรหัส เพียบเลย แต่ก็ไล่ลบไล่ลบไล่ดึงดึงวงจรกลับขึ้นมาขึ้นมาไล่ค่าไล่ค่าขึ้นมามาจนเหลือ จนไม่มีโค้ดละ แต่พอออกวิ่ง ขึ้นอีกแต่คราวนี้ขึ้นเป็นรหัส ไอ พี ซี คือสัญญาณ เอ่อมันบอกว่า หนึ่งหนึ่งสี่สอง B B รหัส B หนึ่งหนึ่งสี่สอง แล้วก็ U เอ่อศูนย์ห้าเก้าห้า มีสองรหัสที่ขึ้นมา พอไฟโชว์ปุ๊บมันจะขึ้น P ศูนย์เจ็ด เอ เอ อ่าก็วิเคราะห์โค้ด ไอไอ B หนึ่งหนึ่งสี่สองเนี่ย มันใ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 นเครื่องสแกน วี ซี เอ็ม มันบอกว่า Ignition Status หนึ่ง เอ่อคือ สัญญาณการเชื่อมต่อจากอ่ารีเลย์อะไรวันเนี้ย ไม่ส่งสัญญาณไปที่ ไอ พี ซี คือหน้าจอ และหน้าจอก็ขึ้นว่า ศูนย์ห้าเก้าห้า คือไม่สามารถรับสัญญาณสื่อสารจาก ที ซี เอ็ม ได้ อ่าแล้วก็มันก็ฟ้องฟ้อง P ศูนย์ เอ่ออะไรนะ P ศูนย์ เจ็ด เอ เอ คือระบบส่งกำลัง transmission ก็วิเคราะห์ไปวิเคราะห์มาผมก็ไล่เปลี่ยน เปลี่ยนโมดูลแล้วก็แล้ว ถ้าจะย้ายเกียร์มาเปลี่ยน คือรื้อรื้ออ่างเกียร์หลายลูกมาก แล้วก็เลย มานั่งคิดไปคิดมา ตัดเรื่องเครื่องสแกนออกก่อน นะตัดทิ้งไปแล้ว วันนี้ไม่ใช้ แล้วมานั่งแบบรูปเมนวลเลยคิดออกคำนวณออกได้ว่าการระบบส่งส่งกำลังที่ว่าชุดเกียร์ปลายเกียร์สี่เกียร์ห้าเกียร์หกจะทำงานก็ต่อเมื่อ solenoid E เปิด คราวนี้ solenoid E ลองไล่ไฟแล้วไฟไม่ขาด solenoid ไม่เสียวาล์วไม่เสีย แล้วมีอยู่ชุด ดึงที่เป็นไปได้ที่จะส่งไป solenoid E คือ ปั๊ม กับ torque แล้วก็มาปั๊มผมก็ผ่าเกียร์มาซ่อมแล้ว เปลี่ยนผ้าเห็นผ้าคาดชุด E ร่อนก็เปลี่ยนผ้าคาดแล้วลูกสูบสูบเปลี่ยนไปหมดแล้ว แรงอัดดีแต่ถามว่าน้ำมันไม่ไม่พอไปจับ ถ้าน้ำมันไม่พอไปจับ อืมสับปะรดห้วยมุ่น ก็เลย มาวิเคราะห์ดู วิเคราะห์ดูได้สามหัวยี่สิบ ยืยเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยพอกำลังคิดอะไรโล่งๆก็จะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ย สายเข้าบังอะไรมาเข้าบังก็เลย หลุดโลกพอคิดออกก็ลืมเงี้ย อันนี้คือ torque ที หก ตัวเนี้ยนะ แต่เรามาวิเคราะห์ดูคร่าวๆปุ๊บเปิดข้างในลูกนี้ผมที่ผมผ่ามาเมื่อคลิปปีที่แล้ว อันนี้คือ กังหัน turbine อ่าแล้วก็จะมีชุดเฟืองอัดน้ำมันนี่ติดกับชุดเสื้อที่เกาะปั๊ม ที่นึกขึ้นได้คือมันจะมี ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเกาะกับที่เฟืองเนี้ย เกาะกับ คอปั๊มซึ่งตายตัวตัวนี้จะไม่ขยับ ตัวนี้จะอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆแล้วก็ในรูเนี้ย ปลายแกนเพลาเกียร์จะแหย่เข้านี้ไอ้ตัวนี้ก็จะหมุน ไอ้ตัวนี้ก็จะหมุนหมุนตามเครื่องตามอันนี้คืออันนี้คือชุดไฟวีนะคิดว่าเป็นเพจแล้วกัน เครื่องหมุน อันนี้ก็หมุนตาม เกียร์ก็หมุนตาม แต่ ช่วงต้นๆ ไอ้ตัว ที ซี ซี ไม่จับ มันยังลอยมันจะมีเขี้ยวเกาะอยู่ล่าง มันจะไม่จับมันก็จะลอยอิสระได้ แต่มันจะทำงานเมื่อเกียร์สองสามสี่ห้าหกแล้วแต่รอบแล้วแต่จังหวะ แล้วแต่สถานะมันซึ่งมันจับปุ๊บก็จะหมุนตามเครื่องรอบเท่าไหร่ก็ไปเท่านั้น แต่ถ้ามันไม่จับมันก็จะลอยอิสระแรงดันก็จะน้อยลง เลยคำนวณไปคำนวณมาไอ้ตัวที่สร้างแรงดันจริงๆอ่ะ คือน้ำมันจะถูกส่งมาจากปั๊ม เข้าปลายแกนตัวนี้ อ่าเข้ามาในรูนี้ ส่งมันก็จะผ่านมา ออกมานี่ก็ไม่มีอะไรละกระดาษปลาชุดนี้ก็กระจายออกลงล่างแล้วก็ย้อนขึ้นมาตามใบพัด ซึ่งไอ้ตัวเนี้ย สังเกตดีๆว่านะฮะ มันหมุนได้ ในทิศทาง ย้อน ย้อนเครื่องคือว่ามันจะต้านต้านอย่างเดียวแต่มันหมุนได้ ตัวนี้ตัวนี้แกนนี่ตายตัวละแต่ตัวเนี้ยมันสามารถหมุนตรงนู้นได้คือถ้าเกิด กำลังให้ตัวตลับฟรีตัวเนี้ยถ้ามันแตกหรือมันรูดขึ้นมา มันก็ไปตามเครื่อง ซึ่งมันจะแรงดันมหาศาลคือต้องแรงดันรอบเยอะๆจริงๆถึงจะเอาตัวนี้แตกได้ เกียร์ต้นไม่เป็นไรเกียร์ต้นก็หมุนตามอยู่แล้วแต่เกียร์ปลายคือเกียร์ยิ่งสูง อ่าเขาเรียกโหลดอะภาวะเครื่องยนต์ยิ่งหนักสังเกตง่ายครับ เหมือนจักรยานมอไซค์อะเฟืองมอไซค์อะ เฟืองยิ่งเล็กเล็กไวจริงอยู่แต่ว่าการออกตัว มันใช้กำลังเยอะ อ่าทำไมถึงออกตัวรถเกียร์ห้ารถถึงดับเพราะมันดึงเครื่องดับเลยเพราะอะไรเพราะมันใช้กำลังเยอะ อ่าแต่เกียร์หนึ่งเฟืองใหญ่ช้าไม่ดึงกำลัง รถไม่ดับหลักการเดียวกันถ้าตัวนี้มันต้าน เดี๋ยวผมจะยกเกียร์ไปอีกรอบ ผมคิดว่า ผมมาถูกทางละผมมัวแต่ไปงงกับไอ้เครื่องสแกน มันสับขาหลอกทำให้เราช้า ซึ่งจะจับใจความจริงๆมีจุดนี้กับปั๊มเท่านั้นเอง แล้วก็เสร็จงานนี้ เดี๋ยวมีของแถมให้ ซึ่งว่าเมื่อเคย ไม่ค่อยมีใครเห็นเห็นผมประกอบเครื่อง ถามว่าเครื่องตัวนี้เครื่อง Ford Ranger ผมเคยรื้อไหม ไม่เคยรื้อ แล้วผมจะรื้อได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะอธิบาย ถ้าผมอธิบายให้ฟังแล้วทุกคนจะเข้าใจ มันไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอย่างที่คิด เพราะที่ว่ามันยากเพราะคิดกันลึกเกิน ถ้าคิดหลักการทำงานจริงๆอะ เครื่องยนต์ดีเซล จุดระเบิดยังไงเบนซินจุดระเบิดยังไงการฉีดน้ำมันฉีดยังไง มันแตกต่างแค่นี้ มันก็คือลงเหมือนกันแหละหนึ่งสองสี่สามเหมือนกันหนึ่งสามสี่สองเหมือนกันหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วแต่ แต่ ดีเซล จะฉีดน้ำมันจังหวะอัด เพื่อจะระเบิดแต่ดีเซลแต่เบนซิน จะฉีดน้ำมันจังหวะดูด อ่าแต่จุดระเบิดด้วยหัวเทียนแต่นี่จุดระเบิดด้วยแรงอัดของอากาศ อากาศร้อนปุ๊บฉีดน้ำมันใส่ไฟลุกตุ้มระเบิดตุ้มดีดีเซลแต่เบนซิน จะดูดน้ำมันไปพร้อมกับจังหวะดูดเลยจวดเข้าไปน้ำมันฉีดปี๊ดไม่ระเบิดอัดขึ้นไป อากาศร้อนน้ำมันร้อนจุดระเบิดด้วยหัวเทียน ประกายไฟเกิดการระเบิดแสดงว่าจังหวะวาล์ว อ่าจังหวะฉีดวาล์ว ปิดเปิดวาล์วผิดจังหวะกัน ถ้าเรารู้จับจุดข้อนี้ได้ มันไม่เหลือว่ากาแรงเลยไม่ต้องไปสนใจอะไรที่ mark เมิร์กใส่สะพานผมโซ่ไม่ใส่ตรงสียังได้เลย ขอให้รู้จังหวะมัน camshaft ต้องอยู่องศาไหนไอ้ดีเสีย อยู่ตรงไหนจังหวะ overlap ลูกสูบหนึ่งกับสี่ขึ้นสุด อ่ามันจะบังคับเป๊ะๆไม่ต้องใส่ mark ตรง mark สีโซ่ตรงก็ได้ไม่ต้องไปมองก็เลยตามไป balance balance ถ้าเกิดมีสายพานหรือมีโซ่สองชุดเงี้ย อาจจะมุดรุ่นเงี้ยมันเป็นวาล์วไอตัวตั้งวาล์วเป็นอัตโนมัติใช้น้ำมันเป็นตัวดัน นั่นก็หมายความว่า จังหวะที่ว่ามันจะดันดันวาล์วไว้เนี่ยคือก็จะเป็นจังหวะกด กดเพื่อต้านวาล์วไว้อ่าจังหวะกดแสดงว่าน้ำมันฉีดไปจังหวะสูบสูบนั้นน่ะ จังหวะกด แล้วก็ตั้งเลยถ้าหนึ่ง overlap ซึ่งสุดปุ๊บจังหวะกดอยู่ที่สูบไหน อ่า แสดงว่าหนึ่งหนึ่งอยู่ที่ที่กดที่สูบไหนแล้วก็เอาจังหวะที่น้ำมันอัดขึ้นตัวลูกไอ้ตั้งวาล์วอ่ะเขาเรียกว่าไอ้อะไรอะลูกหัวกระสุนนั่นอ่ะใต้วาล์วอ่ะ ก็เป็นจังหวะนั้นมันก็จะเข้าล็อกไว้เป๊ะไม่จะยุ่งยากเลยไม่ดูมากก็ได้ ถามว่าเครื่องสั่นไอ้แบบมีแก balance เนี่ย balance เราคือเราประกอบเครื่องเราตั้งหนึ่ง overlap อยู่แล้ว ลูกสูบหนึ่งกับสี่คือสุดอยู่แล้ว ทุกอย่างอยู่ตรงตัวหมด balance ก็มันก็จะไอจุดหน่วงก็ต้องลงล่าง เพื่อพร้อมที่จะรับต้านแรงดึงกระชากคือจังหวะลูกสูบลงไอตัวนี้จะขึ้น มันก็จะหน่วงกันไปอัตโนมัติ ถ้าหลักการรู้หลักการนะ ผมไม่ค่อยดูสนใจ mark เมื่อหรอกผมดูจับจับจุดหลักการเอา มันก็เหมือนเหมือนกันหมดรถเครื่องยนต์มีแล้ว มันง่ายตรงที่ผมไม่เรียนมามันเลย เน้นปฏิบัติจะเข้าใจง่ายกว่า ทฤษฎีพาค่อยเขวอย่างเงี้ยผมมัวจะเป็นงมโขกกับไอ้เครื่องสแกนอ่ะ อ่านค่าโค้ดค่าโค้ดนี่ซึ่งซึ่งแล้วมันไม่ใช่มันก็แค่ตรงนี้พอดูนะผมจะเปลี่ยนแค่เนี้ยทอกนะ ดูจะหายไหม งมมาสามอาทิตย์ หรือเข้าหรือออกเป็นว่าเล่นคอนโซลข้างในหรือกระจายสายไฟไม่มีขาด เพราะเพราะอะไรเพราะว่ามันลบโค้ดได้ ลบโค้ดได้หายหมดทุกอย่างขึ้นโอเคผ่านผ่านตลอดแต่พอไปวิ่งเป็นแสดงว่ามันเป็นปัญหามันคือจังหวะ จังหวะที่ออกการการวิ่ง นี่คือการใช้งานเป็นตอนนั้นแสดงว่า มันไม่เกี่ยวกับสายไฟแล้ว สายไฟถ้าเกิดมีการขัดช่วงเนี่ยคือลบยังไงมันก็คือดีขึ้นปึ๊กดีขึ้นปึ๊กอยู่แล้วเพราะว่าการเชื่อมต่อไม่สมบูรณ์ อันนี้คือหลักความจริง ซึ่งมองข้ามไปมัวแต่ มันไม่มีสมาธิทำงานอ่ะเป็นอย่างเงี้ยที่โทรศัพท์ดังๆมากำลังคิดอะไรมันบางทีต้องใช้ความคิดไง มันนอนไม่หลับหลายคืนแล้วเนี่ย เพราะมันนานเกินไปคันนี้งานไม่น่าจะยากขนาดนั้น บางทีเส้นผมของเขาด้วยเนี่ย ถ้าถ้าไม่เอะใจถ้าเอะใจตอนแรกก็ จบไปแล้ว แต่ก็ยังว่ามันมีชุดคัด E มามันร่อนยังไงคิดว่าเป็นที่แล้วก็โค้ดมันขึ้น E ชุดคัด E ส่วน E ด้วยแล้วก็ไล่เปลี่ยนตัวที่ให้เห็นก่อนแต่สุดท้ายมา มันพ่วงถึงกันหมดพวกนี้ อันนี้ก็ส่งไปชุดคัด E เหมือนกันเป็นตัวปิดเปิดกับตัวนี้เหมือนกันถ้าตัวนี้ตันขึ้นมาก็เป็นเหมือนกัน มันจะมีหน้าปั๊มอะตัวนึงที่มีรูน้ำมันอะเดี๋ยวลื้อดูทีเดียว โอเคครับ เหนื่อยเหลือเกิน